สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวเด้อ มากินข้าวปลาเด้อมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
อืม
มาเลาะป่าอีกแล้วไม่ใช่รีพาเพื่อนน่ะ
อืม
อืม
ตกใจเจ้าของเลย
ทีมงานเยอะแยะมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ ป่าใดล่ะหือ
จ้าจ้า
คำเจ้าคำเจ้า
คำจากเราง่ะ
คำเจ้า คำเจ้าเตางามบ่
เรางาม
ว่าเรางาม
สามพันบวก
สามพันโบก
จ้า
อืม
ไป
กินข้าวนี่กับแจวมาเด้อมาเด้ออาหารหลายอยู่
คนดีมานำนึง
<laughs> เพิ่นนั่นนะสิออกกล้องหลายกว่าหมู่น่ะ
กินนั่งไก่ธรรมดา
เดี๋ยวอาหารมาเด้อพี่น้องพี่น้อง
หน่วย
ขอบคุณ
หึ
เอาเขาไว้ในนั่งหนาเด้อบนล็อกขึ้น
บ่มีถังอยู่
แล้วแล้วเอาเขาที่คอว่าขอทั้งหนาที่ล็อก
พอโตตัว ทำบ่
ทีนี้เดี๋ยวคือสิไล่อยู่ท้ายรถบ่
ว่า
อืม
นี่หรอก
อืม
อยากหัวขวนว่าเรา
นะ ทำนี่ล่ะกินข้าวกัน
เอาเขาเนี่ยใส่
ดอกแรกเด้อพี่น้องดอกแรก เจอแล้ว เห็ดยาง อืม นี่ดอกเดียวนี่บ่ เห็ดยางหนึ่งดอก ไปไปน้ำ กันฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาเขาดอนบัดไดฝนตกบัดนั้น เออ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศพุ่นน่ะผู้พุ่นน่ะ โอ้ยยุงก็มาแต่ดึกแต่เนาะ บรรยากาศพี่น้องคนโอ้ยคนหลายหลาย เออ ฝนตก ไปส่งใดแล้วมันจะไปใดนี่ฮะ มันจะไปซอกใดมุมใดละน้อนี่ สิได้เฮ็ดบอไปรุ่นน้ำยายรีผ้าเพิ่นเด้อพี่น้อง ไอ้ดงไอ้ดงอีหยังก่อนนี่ มันคำเจ้า มันคำเจ้าโพใช่เป็นบ่ ว่าเรางาม บ้านคำเจ้าเรางามว่าซั่น อำเภอโพไซ มันเห็นพ่อ อันนั้นอยู่เขาก็ได้ดอกหนึ่ง อืม อืมเห็นแล้วอีกดอกหนึ่งน้อง อืม แม่นเห็ดอยู่บ่ล่ะนั่น มันเห็ดกินอยู่นี่ เห็ดผึ่งอีหยังเนี่ย นี่กินบ่เป็นดอก พูนเขาจะบอกกันสนะ อืมไปพี่ไปพี่เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้น อืม ไป เขาเจ้า คนเพิ่น คนหลายหลาย คนหลายหลายพี่น้องเห็นอีกแล้ว <laughs> เห็ด ข่าเห็ดข่านะคะเห็ดข่า ใส่หมวกก่อน เห็ดอีกแล้ว เห็ดหยังเนาะนี่ เห็ดถ่านบ่นี่ เห็ดถ่าน คือบ่งามเด้ บ่เอาดอกมันบ่งาม มันไม่สวย เสียงเขาจะเอื้อนกันสนั่น บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นสิมาส้นบรรยากาศซื่อๆบ่มื้อนี้ อ่อนพี่น้อง เขาต้องเอาเห็ดข่านี่แหละ นี่ห้าม เห็ดยางนะจ๊ะ มาเอาเห็ดข่าสิเอาเห็ดหยัง เห็ดแนวนี้มันแสบ เห็ดยาง เห็ดยางสิมันเป็นเถานี่ ไปนำกันนี่ล่ะเฮา ว่าเพิ่นเอิ้นเฮานำบ่ เฮ้อ เพิ่นเอิ้นบ่ โอ้ยไปไวบ่ได้นะมันมีแต่หิน ควายไปนี่ล่ะเห็นอีกแล้วพี่น้อง เอาเสียมมานี่ บ่มีบ่พี่น้องเบิ่งนี่ บ่มี ไม่มีสองรูก็ไม่มี อยู่แล้วเฮ็ดหาดนี่ ได้สองดอกแล้วครับ แล้วจ้า มีอีกบ่จ้ามีอีกบ่จ้า อืมมาห่างกันแท้ ย่างพวดพวดไปบ่ได้เด้ เห็นอะไรนี่เขาจะไปเอาซ้ายมันเป็นจีเป็นจุ่ม นี่ ฮะโอ้ยมันได้อยู่ได้อีหนู อืมดอกหนึ่งงามงาม นี่ด่าแหละ เพิ่นว่าให้คอยไปน้ำก้นเพิ่นน่ะว่า เดี๋ยวมาน้ำก้นด้วยสั่งว่า เขาเรียนน้ำเขาเขาแหงบ่ได้ดิ เด้เฮ็ดน้ำมากบ่นี่ โอ้ยนี่มันสิมุนก่อนเอาดอกเนาะ อืม เห็นอีกแล้ว อันนี้คือเห็ดถ่าน แม่นอยู่บ่ เห็ดถ่าน วันนี้ก็เห็ดถ่าน เห็ดถ่านนะคะ เห็ด โอ้ยดอกนี่ อันเห็ดกับเป็นแต่แสบเอาเด้อเกิน เห็ดเอา เห็ดน้ำหมาก อ๋อน้ำหมากก็เอานะ น้ำหมากก็กินเป็นอยู่หั่นล่ะ โอ้ยเห็ดอันนี้มันเฒ่าแล้วเด้นี่นะ เห็ดตัวนี้มันอยากเฒ่าเด้ ก็จะไปฮอดบ้านนี่เละตุ่มเปะ เก็บเห็ดข่านี่นะเฮา อุ้ยกูปันหยังของแสบบ้านเฮา ของแสบอีสาน คือเห็ดข่า เห็ดแจ่วสมๆขึ้นห้วย ปะโธ่แสบแห้ง มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำยายลีพาเพลิน พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยผู้ใดเห็นกะ บอกแน่เด้อ เห็ดโอ้ยมาเปื่อยแท้ที่ไดบ่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ผสมสิ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดปวกปุ่น เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวกเพียง เห็ดปวก เห็ดปวกไม่มีหมู่ เห็ดปวกเดียว เออ เห็ด มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่ จีมัน เห็นบ่ล่ะเธอ เหรอ ไม่เห็นเหรอ เก็บเห็ดคาไปนี่ล่ะ <laughs> เว้ยแข็งอยู่เด้อล่ะ แข็งอยู่ เอา มันอึดก็เอาเสร็จแล้วเก็บไปเรื่อยๆ มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม จะยังได้ได้จักดอกละพยาบาล ได้จักดอกพยาบาล เออ โอ้ พยาบาลบ่ได้ลูกบ้านสีแห้งสีบ่ได้แล้วไปเรื่อยๆ ไปไปไป หอยหลอนมึงอย่าเอาแต่ผู้เดียวได้หลอน อย่าเอาแต่ผู้เดียวได้ได้เห็ดนั่น
มันจะแกล้งลงน้ำโค้งคนเลย
<laughs> กระต้าได้บ่ กระต้าเสียวลงน้ำโขงได้บ่
เออ
ไปไปยาวยาวเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป
ไปบ่รอดแล้ว
พยาบาลคือเก็บเอาเก็บเอา แม่นบ่
เนี่ยแล้วปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่คนว่า
เออ
ใส่บ่น้ำมันหินมันเงิน
บ่ทันได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวมองเก่านะ
ลงไปที่ บางนี่มันเป็นตะตอเป็กเว้ย
เฮาก็บ่ต้องไปเด้อต่อเพก
กิ่งกับหน้ากับหลังมึง งามไหนไปเก็บตา
บ่เต็มง่ายแล้วก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็นั่น
ตาเตียนน้ำมันเอากระตา
อืม เฮ็ดตัวน้ำมูนี่ เฮ็ดนี่ดิเฮ็ดยาง เฮ็ดคาพี่น้องเฮ็ดคา สุดยอดโลดนี่อาหารสุดยอด เฮ็ดแจ่วสมๆขึ้นมานี่ว้าย ดึงหูยายสิออกเด้หล่นแล้ว ดึงหูยายออกดึงหูยายออกขอว่าตัวละ อืม เฮ็ดดินก็เอาโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เก็บหมดทุกเห็ดเลย เก็บหมดทุกเห็ด ว่าเห็นเห็ดหยังเก็บไป